Rasulullah, Rasulullah, you are the only one, the messenger. Oh.
โอเค โอเค เดี๋ยว น้องพจน์นะครับ <coughs> ประพจน์นะครับ ประพจน์นะ ผมถามนิดนึงว่ามีผมบังคับหรือเปล่าหรือใครบังคับให้เรารับอิสลามไหม ไม่มีนะ โอเคโดยสมัครใจ นะครับไม่มีใครบังคับนะเป็นเพราะเราเชื่อในอัลลอฮ์ใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวเราจะ <coughs> ผมไม่ถามเยอะแล้วเพราะเรานั่งฟังด้วยสายตาที่ผมดูรู้นะว่าเราคิดอะไรอยู่ เดี๋ยวพูดตามผมเป็นภาษาไทย นะครับเพื่อให้เราเข้าใจว่าภาษาอาหรับที่เราจะพูดเนี่ยแปลว่าอะไรแล้วเดี๋ยวค่อยพูดภาษาอาหรับ นะทุกคนที่เขาไม่ได้จะมาเล่นเรานะเขาแค่
ฮะดีใจฮะดีใจ
เขาเล่นใจนะครับ
มารอรับน้องชายกลับบ้านครับ
โอเค นะครับ เดี๋ยวเราพูดตามผมนะครับ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอปฏิญาณตนว่า
ขอปฏิญาณตนว่า
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด
นอกจากอัลลอฮ์
นอกจากอัลเลาะห์
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ขอปฏิญาณตนว่า
ขอปฏิญาณตนว่า
มุฮัมมัด
มุฮัมมัด
เป็นศาสนทูต
เป็นศาสนทูต
ท่านสุดท้ายของพระองค์
ท่านสุดท้ายของพระองค์
เชื่อในสิ่งที่พูดไหม
เชื่อ
เชื่อนะ บริสุทธิ์ใจนะไม่มีใครบังคับนะ โอเคเดี๋ยวพูดภาษาอาหรับตามผมนะครับ อัชฮะดู
อัสฮะดู
อัช อัช
อัส
อัช
อัส
ฮะดู
ฮะดู
อัลลา
อัลลา
อิลาฮะ
อิลาฮะ
อิลลา
อิลลา
อัลลอฮ์
อัลลอฮ์
วะ
วะ
อัช
อัช
ฮะดู
ฮะดู
อันนะ
อันนะ
มุฮัมมัดัน
มุฮัมมัดัน
รอซูล
รอซูล
อัลลอฮ์
อัลลอฮ์
ตักบีรอัลลอฮุอักบัรตักบีรอัลลอฮุอักบัรตักบีรอัลลอฮุอักบัรยินดีด้วยครับผมกอดหน่อย
มาชาอัลลอฮ์
สมัยนี้ แล้วว่ามาอัลลอฮ์เนี่ยภาษามลายูมาเอาล่ะความผิดที่ผ่านมาเนี่ยเราเหมือนตารกเกิดใหม่ หลังจากเรา กะลิมาอัชฮะดุอัลลาอิลลัลลอฮ์เมื่อกี้เนี่ยนะเหมือนตารกเกิดใหม่ เขาว่ามาอัลลอฮ์ที่เขาเรียกกันตัวโลกภาษามลายูว่ามาอัลลอฮ์มาเอาล่ะอภัยโทษความผิดที่ผ่านมานี่เรามาเหมือนตารกเกิดใหม่บริสุทธิ์ เราจะไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้นที่ผ่านมามาเอาล่ะนี่เป็นภาษามลายู
ครับ
อภัยโทษ
มาชาอัลลอฮ์ยาซากัลลอฮ์
โอ้ยดีใจมากนะยินดีด้วยทุกคนไม่มีบาปทุกคนดีใจมากเราตอนนี้เรามีอะไร
ยาซากัลลอฮ์ยาซากัลลอฮ์ยาซากัลลอฮ์ ได้
ภาษาไทยภาษาของเรานะครับมาครับ
เชิญ
You are the only one,
เขากอดอีกทีคือความเป็นจริง
messenger.
ความตายคือความเป็นจริงแต่ความจริงมันไม่ตาย มันจะเข้าสวรรค์ก็เอาว่า
Sometimes you are the only one I will follow till I die.
นี่เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆเอาไว้ซื้อข้าวของนะครับเราซื้อจะไปเรียนละหมาด
เวลาพี่น้องรับอิสลามเนี่ย
อ่า
ผมไม่เป็นไรครับจะไปละหมาดจะไปเรียนรู้ละหมาด
ไม่ได้เกรงใจอะไร
อ่า
ไม่ต้องใจไอ้นี่
มันเป็นบุญของเรา
เป็นบุญของ
อ่า
เป็นการต้อนรับ
เรา ใช่เราตั้งทุกคน
ครับ
ฝากดูแลกันด้วย
ตั้งใจ เวลาไปละหมาดนะซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรที่จำเป็นก็ขอให้เอานี้ ใช้ซื้อพอนี้มาจากน้ำใจของเราจริงๆ
ครับผม
และขอต้อนรับนะครับเข้าสู่บ้านของเรา
อ่า เราเป็นพี่น้องกันหมด
Holding me close, I'll never stray back. Keeping him deep within my soul.
ก็เรียกอะไรสลับสลับ
ถ่ายเข้าหน้าเลย
อัลฮัมดุลิลลาห์
ขอบคุณนะครับ โอเคน้อง
ไอ้กี้เขามีความชุ่มชื้นนะวันนี้อัลฮัมดุลิลลาห์
ขอร้อง ขอให้พระเจ้าทรงชี้นำ ทุกอย่างที่เรากังวลเนี่ยมันจะหายไป
เราก็รับด้วย
เชื่อใจว่าอัลลอฮ์
ไม่
เชื่อใจในอัลลอฮ์
เชื่อใจในอัลลอฮ์ ที่พระองค์จะให้เรานะ
ลมเย็น
จริงๆทุกอย่างที่กังวลมันไม่มีอะไร มันจะง่ายได้ ถ้าคุณเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ทุกอย่างจะง่ายได้อะไรที่มันยากทั้งหมดมันจะง่ายได้ แต่ขอให้เราเชื่อมั่น
คนที่เข้าใจน้อมเข้าอิสลามนั้นไม่ใช่เฉพาะคนแค่นี้ มุสลิมทั่วโลกครับ ดีใจ
Follow till I die. I keep your sunnah inside my soul. Pray it stays with me till I get old. Though the times will keep on changing, hearts will still be craving, craving peace inside their soul. So I will pray that Allah will keep me on the straight path, holding me close, I'll never stray back, keeping him deep within my soul. Just wait for me to come home.